สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาจาก ไปหาหน่วยงานนะคะ มื้อเช้านี้นะคะ ไปหาคนที่เพิ่นเปลี่ยนคนนะคะ คนที่มาดูแลตี๋มายก็เป็นการเงินนะคะ เป็นการเงินนะคะ อีกคนนึงก็เป็นแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะคะ หน่วยงานเรื่องครอบครัว อันนี้ก็คือเป็น เขาเอิ้นหยังค่ะ เป็นการเงินที่ดูแลเงินว่าสิซ่อยเหลือเฮาหรือว่าให้เฮาไปไสจั่งซี้นะ พี่น้องนะคะ ก็ประมาณนี้ ก็แดดดีดีค่ะพี่น้อง ก็บ่หนาว แต่ว่ามันก็เย็นๆนะคะ บ่ถึงกับหนาวหลาย เย็นๆธรรมดาธรรมดา ดอกไม้ก็กำลังขึ้นพี่น้อง ขึ้นนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง ย่างออกกำลังกายจักหน่อยค่ะ เมื่อวานนี้ก็ขึ้นเขา ขึ้นประมาณ 2 ชั่วโมง ลงชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง คิดเอา <laughs> ขาขึ้นกับขาลง ขาขึ้นมันใช้เวลาโดน เพราะว่ามันเป็นทางสั้นนะพี่น้องนะคะ ยังไงก็ฝากนะคะ ฟินคลับนะคะ น้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำเด้อพี่น้องเด้อนะคะ แห่งแรกของภาคอีสานนะคะ ผู้ใดอยู่แถวๆใกล้เคียงนะคะ ก็ไปอุดหนุนเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อ 2,000 หมู่เจ้าก็ไปเที่ยวได้ค่ะ คันหมู่เจ้าบ่ซื้อดื่มให้ผู้บ่าวอะนะ ไปเที่ยวได้สบาย เพราะว่าน้องบิ๊กบอกว่า น้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านบอกว่า น้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่า 2,000 เนี่ยเจ้ากินจนฮาก ถ้าบ่ซื้อดื่มให้นะ ซื้อได้นะคะ สักสองดื่ม 500 อะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่ต้องให้เยอะ ให้พอประมาณ บ่แม่นไปทุ่มให้เขาเด้อพี่น้อง <laughs> โอ๊ย เลยอยากไป ข้อยก็บ่เคยไปเที่ยวดอกพี่น้องเอ้ย ปากเคี้ยวแต่ดากบ่เคี้ยวดอกพี่น้อง ธรรมดาเนาะ เห็นอีหยังน่ารักน่ารักมันก็เป็นดีต่อใจของคนแก่ เหม็นขี้วัวนะคะ หน้าร้อนเนี่ย ก็เดินออกกำลังกายนิดนึง ข้าวบ่ค่อยกินมันคืออ้วนเลยพี่น้อง มันก็ไม่ได้อ้วนจนแบบ 80-90 กิโลนะคะ มันขึ้นมาประมาณ ปกติมาแรกๆก็ 43 ขึ้นมาประมาณ 50 52 53 แล้วตอนเนี้ย ตอนนั้นมันลงเหลือ 48 นะ ตอนนี้ขึ้นมาตอนช่วงที่ลาพักร้อน เอา ช่วงที่ลาป่วยนี่แหละพี่น้อง ถามว่าลาป่วยแล้วก็ไม่นอนจนไอ้นั่นดิ โอ้ ดอกไม้กำลังออกนะคะ ผลไม้หน้าฮ้อนกำลังอันนั้นนะคะ นี่ค่ะ นี่อันตี๋มายขึ้นเขาเมื่อวานนี่ก็แถวนี้แหละค่ะ ขึ้นไปพู้นนะคะ ขึ้นไปเทิงพู้นเด้ ป่าเห็ดเฮานะคะ นี่ เขาเจ้าถางไว้แล้ว ปีนี้ก็บ่รู้ว่าสิมีบ่เด้อจ้ะ นี่ค่ะบรรยากาศ โอ้ บรรยากาศดีแฮงหลายนะพี่น้องเอ้ย ไม่มี บ่มีมลพิษอีหยังนะคะ บ่มีอีหยัง แต่ว่าได้กินแต่ขี้งัว <laughs> เพราะว่าตี๋มายอยู่แถวฟาร์มเนาะค่ะเนาะ อยู่แถวฟาร์มมันก็ธรรมดานะคะ ธรรมดา ธรรมดา แต่ว่าอากาศดีแฮงนะคะ เมื่อวานนี้ก็เย็นๆ หนาวๆ แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าจะออกจะอ้าวๆ ร้อนๆ นิดนึงนะคะ เพราะว่าสิเข้าหน้าร้อนแล้วพี่น้อง หน้าร้อนแล้วแหละนะคะ นี่ ขึ้นเขาเมื่อวานนี้ ตอนขึ้นประมาณ 2 ชั่วโมง <laughs> ขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปพู้นละ ขึ้นไป ขึ้นไป ย่างไปเรื่อยๆ พี่น้อง ย่างขึ้นไปเรื่อยๆ เทิงพู้นละ ย่างขึ้นไปเทิง ย่างขึ้นไปเทิงพู้น มื้ออื่นเดี๋ยวสิย่างอีก มื้อนี้บ่ย่าง เพราะว่ามื้อนี้สิไปทางนี้นะคะเนาะ มื้อนี้สิไปทางนี้ มื้ออื่นเนี่ยสิขึ้นไปเทิงอีกนะคะ ตอนเช้าๆ มันสิดีเลยแหละนะคะ ขึ้นเขาเสร็จนะคะ แล้วก็ได้เหงื่อ แล้วก็ลงมาอาบน้ำเลยอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามื้ออื่นก็บ่ได้ไปไสอยู่แล้วนะคะ มื้ออื่นก็บ่ได้ไปไสอยู่แล้วพี่น้องนะคะ ย่างออกกำลังกาย แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะลงข้างล่างเนาะ แถวๆ ข้างล่างเรานี่ค่ะ นี่ บ้านเมืองเขาสะอาดสะอ้านเด้พี่น้อง สะอาดมาก ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฟินคลับนะคะ แห่งแรกของภาคอีสาน น้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อย่าลืมไปอุดหนุนเด้อ แล้วก็อย่าลืมจ้างงานเพิ่นเด้อค่ะนะคะ โตเกียวมิวสิกนะคะ เพิ่นตั้งวงมาในปีหนึ่งเนาะ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะ เด็กๆ ในค่ายนำเด้อพี่น้องเด้อ มักไผชอบไผก็ติดตามผู้นั้นเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เราชอบให้มีสตินะคะ การเราชอบเนี่ย มีสติแยกแยะให้เป็น อยู่ในพื้นที่ของเรา อย่าไอ้นั่นเกินไป เดี๋ยวมันจะไม่ดีนะคะ เราต้องเป็น FC ที่น่ารักและดีๆ ดีๆ นะคะ นี่ โอ้ย บรรยากาศพี่น้อง กินขาดเลยค่ะพี่น้องเอ้ย กินขาดเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย พุ้นมีแต่เขา บรรยากาศสดชื่นมาก นี่แหละ ตี๋มายก็ ถ้าไม่ได้ทำงานก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เดินออกกำลังกายแถวๆ ซอยบ้านเรานะคะ ควินฮาราดนะคะ เฮเลซุนดะเนาะ ที่ตี๋มายอยู่ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ แต่ละวันนะคะ วันไหนทำงานก็จะไม่มีเวลานะ ก็สิบ่มีเวลานะคะ มาทักทายหมู่เจ้านะคะ เมื่อวานนี่ขึ้นเขาก็จ้ำเอาจ้ำเอา ก็บ่ได้ถ่ายคลิปอิหยังให้หมู่เจ้าดอก เดี๋ยวหมู่เจ้าสิเบื่อว่า โอ้ ถ่ายแต่แบบนี้ เบื่ออะไรประมาณนี้ ก็ย้านเป็นแบบนั้นนะคะเนาะ ดอกไม้กำลังออกนะนี่ สวยมากเลย สีเหลืองนะคะ นี่ขออนุญาตเด้อคุณยาย นี่ค่ะ สวยมากเลยนะ นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ สีเหลืองอึมตึม เพราะว่ามันสี นี่เห็นบ่ สีเหลืองอึมหึมอึมหึมพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ สีเหลืองอึมหึมอึมหึมนะคะ นี่เห็นบ่พี่น้อง อันหน้าฮ้อนนี่ ฝรั่งเขาเจ้าก็สิออกมาเฮ็ดสวน เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ บางคนก็ปลูกผัก คนไทยก็ปลูกผัก ปลูกนั่นปลูกนี่ได้กินเด้ค่ะ หน้าฮ้อน แต่ตี๋มายปลูกแล้วมันบ่ได้กินพี่น้อง นะคะ มันมีบุญวาสนาเคยปลูกแล้วนะคะ พอปลูกขึ้นมาเนี่ย ได้ประมาณนิ้วหนึ่งนี่แหละ ตื่นขึ้นมาว่าซั่น แมงกินเบิดตาย เดินไปถึงสุดนู่นแล้วเราก็เดินกลับนะคะ เดินกลับ อันนี้ก็เป็นบ้านพี่น้องพ่อตี๋น้อยนะคะ ดู บ้านน้าเขา เนี่ยค่ะ โอ้ บรรยากาศดีแท้พี่น้อง โอ้ ดีมากๆ เลยนะคะ เห็นไหม สวยมากเลย โอเคนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวตี๋มายก็สิขอลงก่อนนะคะ ขอไปย่างสักบึดนึงนะคะ หรือจะทำสองคลิปเดียวอะ สัก 10 นาทีแล้วกันเนาะ ถ้ามันยาวเกินไปเดี๋ยว บางคนก็บ่มักคลิปยาวเด้อพี่น้อง อยากจะกลับเมืองไทยจังเลยปีนี้นะ ตี๋น้อยก็อยากกลับเด้อพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดจังใดเนาะ เฮ็ดจังใดดีเนาะนะคะ ก็บ่รู้ว่ากลับนี่สิแบบว่าอิหยังเขาเอิ้นหยังเกาะ สิฮู้จักทางกลับ ไปทางกลับบ้านถืกบ่ บ่ได้กลับโดนแล้วพี่น้อง อุดรมันพัฒนาแล้ว พัฒนาแบบเจริญอะ มันเจริญคัก อุดรบ้านเฮาพี่น้อง เจริญแฮง ถ้าพาลูกชายไปอาจจะบ่ได้ทำสวยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราจะลงซอยนี้แล้วกันเนาะ เราจะลงซอยนี้แล้วกัน หรือเราจะไปซอยนู้น เดี๋ยวเราลงซอยนี้ก็ถึงต้นไม้ เดี๋ยวเราก็เลี้ยวกลับนะคะ อู้ เห็นไหมม้านะคะ นี่ม้า ม้านะคะ นี่ บางคนเขาเจ้าก็เลี้ยงม้าเลี้ยงหยัง โอ้ย หน้าฮ้อนมานี่พี่น้อง บ่อึดแต่ผลไม้กิน บ่อึดแต่ผักกิน ถ้าฮู้จักผัก บ่อึดแต่เห็ดกินพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวตี๋มายด์ก็จะขอลงคลิปนะคะ สักหน่อยกะ 9 นาทีแล้ว เดี๋ยวลงคลิป เดี๋ยวขึ้นไลฟ์สดด้วยดีกว่านะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน แถวๆ นี้นะ ก็ประมาณนี้ แดดดีมากเลย วันนี้ก็ไม่ได้หนาวนะ เมื่อวานนี้ก็ยังมีอากาศที่แบบว่ายังหนาวๆ อยู่ แต่วันนี้ก็มีลมพัดหวีๆ มาอยู่ แต่ไม่ถึงขั้นหนาวนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคนะคะ ตี๋มายด์ก็ขอให้ FC นะคะ ทั่วโลก แล้วก็แอดมินของตี๋มายด์นะคะ มีสุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จนนะคะ อยู่ไสไปไสมีแต่คนรัก คนเมตตา คนอุปถัมภ์เด้อพี่น้องเด้อ ให้หมู่เจ้านะค้าขายร่ำรวย หยิบจับหยังก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง ก็ฝากนะคะ บาร์โฮส บาร์แห่งแรกของภาคอีสานที่ขอนแก่นนะคะ ของน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ไปเที่ยวไปหาเพิ่นเด้อพี่น้อง มี 2,000 หมู่เจ้าก็เที่ยวได้นะคะ กินจนฮาก เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้นะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ ค่ายเพลงน้องใหม่ของบิ๊กบอสนะคะ ของน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คือโตเกียวมิวสิกด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ สำหรับนะคะ คลิปนี้ตี๋มายด์ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ